เลาะเบื้องหน้ากันเด้อจ้า มาเลาะเบื้องหน้ากับแม่พรเด้อค่ะ โอ้ลงไปเบิ่งไฮเบิ่งหน้าซะก่อนจ้า เลาะเก็บผักบุ้งกันเด้อค่ะ เด้อจ้ามาเก็บผักบุ้งกับแม่พรเด้อจ้า มาเลาะเบิ่งไฮเบิ่งหน้าเห็นยอดผักบุ้งมันงามจ้า อันนี้จ้า มาส้มไห่ส้มหน้าเด้อบ้านนี่ ฝนตกลิ้นบ่จักแนวอยู่แล้วเลาะส้มไห่ทงหน้า เด้อจ้ามื้อนี้มาเก็บผักกระโดนอยู่หัวหน้าเด้อจ้า นี่คือกกผักกระโดนเด้อค่ะ จ้า แม่พรเก็บผักกระโดนกันเด้อจ้า ลงมาทาทามเมื่อไห้เมื่อหน้าละเก็บผักกระโดนผักบุ้งเด้อจ้า โอ้ยหิวบ่ถึงบ่ เด้อจ้าเก็บผักกระโดน เด้อจ้า ซับบังหุง ตำกินตอนเที่ยงก่อนไปเก็บผักบงมาอะไรก็ดี จ้า ตำบังหุงก่อนเด้อจ้า ฝักแล้วแล้วอันนี้กระเทียมเด้อค่ะ นี่กระเทียมกระเทียมบ้านเฮานี่นะ อันนี้ใส่พริกเด้อค่ะ ตำก่อนเด้อจ้าตำบังหุงก่อนจ้า เครือเครือตำเครื่องมันก่อนเด้อค่ะ บ่ใส่หมักนาวเพราะว่าพ่อใหญ่แล้วบ่กินส้ม แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะ นี่จ้าใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลา ค่ะ ใส่แป้งนัวค่ะผงชูรส โอ้ ผงชูรสกับเบิดบาดนี่ นี่จ้าตำบักหุ่งกินตอนเที่ยงจ้า ใส่น้ำตาลนิดนึงเด้อค่ะ จ้าใส่ตำเครื่องมันซะก่อนจ้า ตำเครื่องปรุงมันซะก่อนบัดนี้โขลกให้มันละเอียดให้มันได้เนื้อได้หนัง บัดนี้ใส่บักฮุงเด้อค่ะใส่มะละกอที่สับไว้เด้อค่ะ นี่จ้ะ ตำอีกเทียหนึ่งค่ะ นี่จ้า โอ้ยมาหอมเป็นตาแซ่บแท้ๆ ชิมเบิ่งก่อนเด้อจ้า ชิมมือแล้วมันจังแซ่บ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแล้วแซ่บแล้วใส่จานไปกินเด้อค่ะบัดนี้ เด้อจ้า อ่ามาเป็นตาแซ่บแท้ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะ อืม มามาพ่อใหญ่ เด้อจ้า ไปล้างล้างผักบงก่อนเด้อค่ะน้ำกับบ่อึดบ่อยากน้ำฝนนี่ล่ะจ้า เก็บมาในหน้านี่ละในหัวไห่ปลายหน้าเฮานี่ละจ้า เด้อจ้า เด้อจ้าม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 าอันนี้เนื้อย่างเด้อค่ะ เด้อจ้า ผักบงผักเกษตรจ้าอยู่หัวหายปลายหน้าเฮาผักบงธรรมชาติ อืมมันแซ่บค่ะมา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 กินน้ำกันค่ะ นี่ตำบักฮูเมื่อกี้เนี่ยนะจ้า ปิ้งปลาแดกแจ่วปลาแดก อันนี้กับเนื้อย่างค่ะ นี่เนื้อย่างเลยค่ะ อันนี้ผักบุ้งที่เก็บมาค่ะผัดน้ำมันหอยค่ะ อืมจะอันแซ่บๆมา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 กินน้ำกัน อืม แซ่บแซ่บแซ่บครับ มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกัน ตำบักหุ่งผัดผักบุ้งตอนเที่ยงจ้าตอนเที่ยงแจ่วปลาแดก